สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค วันนี้แอดหงุ่นเอา ใบตรวจอีกเช่นเคยนะครับ ที่ FC ได้ขอมานะครับก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัย FC ที่ ขอแต่ว่าไม่ได้ขอแบบ พูดว่าจักรเพชรเรียงเบอร์ใบเขียวนะครับ ก็เลยแอดก็เลยลืมไปเลยขอตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยนะครับเขาขอมาแบบนี้ว่า ขอ เลขดับ เขาเรียกอะไร อะไรโชคดีสักอย่างนะ ขอดูเลขดับ ดูดีก็มีโชคเออใช่ดูดีก็มีโชคแล้วขอดูเลขดับ จะได้รีบเอาไปซื้อในแอป เป๋าตัง แต่เนิ่นๆบอกว่าอย่างนั้น แอดลืมเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆ FC นะครับแต่มาเปิดคอมเมนต์ดูแล้วแอดก็รีบมาทำจับทำให้เลยนะครับต้องขออภัยที่ แอด อ่านคอมเมนต์แรกๆแล้วแอดลืมนะขออภัยจริงๆ ก็เอามาให้ชมกันละนะครับก็แก้ไขให้แล้วนะในคลิปนี้นะครับก็จะได้ on air ให้ชมก็เช้าวันที่ 7 นะ FC แอดทำคลิปอัปโหลด1วัน นะครับแล้วก็รอคิว1คิวนะครับแล้วก็จะ on air ให้ FC ได้ชม นะครับประมาณวันที่ 7 ตอนเช้านะครับ 5 นาฬิกาจะได้รับชมกันเนาะเอาก็ประมาณนี้ละก็บอกกันไม่ต้องไปคุยกันยาว เรามาดูกันก่อนที่จะทำคลิปทุกครั้งโดยเฉพาะ FC ท่าน ใหม่นะครับ FC ท่านเก่าๆเข้าใจละ นะครับในการก่อนทำคลิป ทุกครั้งแอดก็จะเริ่มด้วย คำเตือนนะครับ ทำความเข้าใจ FC กับช่องแอดให้ตรงกันแล้วก็ตามกฎกติกาช่อง YouTube นะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นถึงจะเป็นใบตรวจนะครับก็ต้องย้อนหลังฉบับที่ผ่านมาแล้วก็จะได้รู้ว่าฉบับต่อไปจะติดตามได้อาจารย์ไหน อาจารย์ไหนเข้ามาต่อเนื่องอย่างไรนะครับ เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคแอดหงุ่นนะครับเซียนมะขามพาโชคตามนี้ ไปดูกันเลยนะครับไม่ต้องรอเสียเวลากัน มาตรวจทานกันก่อนแอดขออนุญาตซูมนะครับ ใบตรวจเรียงเบอร์จักรเพชรใบเขียวนะครับ ที่ FC ขอดูเลขดับ เลขไม่น่าจะมานะเอาตอนนี้มาตรวจฉบับที่ผ่านไปก่อน ออกนะครับแอดเขียนก่อน 6 2 9 4 8 นะครับ คนละฝั่งเลย เห็นชัดไหมน่าจะชัดอยู่ นะ ชัดเลยทีนี้นะแอดปรับกล้องให้นิดนึง <coughs> นะครับทีนี้มาดู เข้าตัวไหนบ้างแอดมาร์ค6 5 9นะ ก็เข้า9ไป6เข้าหลักร้อย นะครับ เข้าแค่หลักร้อยนะถ้าวิ่งลูดได้อยู่ นะครับส่วน4ไม่ได้มาร์คเข้า หลัก10ล่าง นะครับ แต่ทีเนี้ยแอดบอกว่าชน2ตัว ต้องมีมา1ตัว มาเหมือนกันแอดบอกว่ามา2ตัวต้องมา1ตัวแอดบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้มาหลักร้อยนะครับ จะถือว่ามาก็ได้จะถือว่าหลุดก็ได้นะแล้วแต่ FC จะคิดเลย แอดก็ไม่กล้าออกตัวแรงเนาะ <laughs> เพราะเข้าหลักร้อยไงเข้าเหมือนกันแต่เข้าหลักร้อยนะ FC นะครับ ก็เลยก็ประมาณนั้นออมแอมออมแอมไปแล้วกัน <laughs> นะครับ เอางี้ทีนี้นะครับงวดนี้ผ่านไปเนาะมาดูงวดใหม่กันว่าจะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ เรียงเบอร์จักรเพชรใบเขียวกับดวงเพชรเศรษฐีนะครับก็มาเห็นละนะ FC ลองดูกัน อันนี้นะครับใน วงรอบนะครับ5ตัวก็มี4 5 2 3 9นะครับ4 5 2 3 9แอดก็มองว่า9นะ4นะครับ9 4 2มีไหม เดี๋ยวแอดดูตำราก่อนยังไม่เปิดตำราเลย <laughs> ต้องมีตำราให้ดูด้วย ตำราก็สูตรแอดเองอันเนี่ย สังเกตไหมที่แอดมาร์กไม่ค่อยพลาดนะครับ ถึงมาจะเข้าทุกงวดนะครับ แต่ว่า เวลาจับเอาไปซื้อก็แล้วแต่ FC นะ อย่างนี้แอดก็ ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันแอดก็ประมาณนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแอดเปิดดูก่อน เปิดดูก่อนนะครับ เปิดดูก่อนเปิดดูก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ไม่มีตัวที่แอดหมายเลย ใน FC เอาประมาณนี้9กับ4พอ นะ แอดไม่ไปต่อไปแค่2ตัวพอนะครับ เพราะว่าแอดระมัดระวังนะครับเพราะแอด mark แล้วต้องมานะครับ mark แล้วต้องมาเนี่ยแอดก็ถ้าไม่แน่ใจแอดก็จะไม่ mark นะครับ ดังนั้น FC ก็ลองสังเกตดูนะครับ ที่แอด mark เนี่ยไม่ค่อยจะหลุดนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากสูตรแอดนะครับแอดดูสูตรและแอดก็มา ตัดสินใจใช้ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปในการ mark จุดนะครับ ดังนั้นแอด mark 4กับ9งวดนี้นะส่วน FC ชอบ5ชอบ2ชอบ3ชอบ0แล้วแต่เลย แอด mark 9กับ4แค่นั้นนะครับเอาไปต่อ ไปต่อ โอ้ยุงประชุม FC จุดยากันยุงยุงไม่กลัวละ กัดบริจาคเลือดทุกวันแอด <laughs> เอา ก่อนนอน ถึงจะเข้ามุ้งตอนนอนนะครับตอนนี้ก็บริจาคเลือดไปก่อน เอามาดู เดี๋ยวแอด ขอกลางของเก่าก่อน นะครับตรงนี้ ของเก่าออกนะครับ629 62948นะ โชคดีทุกท่านเขาว่างั้น ออก2 6 2 9 4 8เข้า9นี่แอดมา9 5 6นะ ก็เข้า9ไป8ไปเนี่ยมาก็เข้านะครับ เสียดายไม่มี4กับ2นะ6นี่เข้าหลักร้อย ก็ยังดีที่เข้า9นะครับ มาเข้า2ตัว เอามาดูของใหม่ ของใหม่1กับ3 FC 1กับ3ตอนนี้ที่แรกแอดปักหลัก1นะครับ แอดเริ่มไม่มั่นใจนะพอแอดทำสูตรแอด มาประกบแล้วนะ ความเสถียร1นี่รู้สึกจะไม่เสถียรละ ต้องขออภัยที่แอดลงความเห็นแรกๆไป ว่า1เสถียรแต่ไปทำมาไม่ใช่ละ นะครับแต่ FC ยังปักหลักชอบ1อยู่ก็ ไม่ว่ากัน แต่แอดมองละ 1% มาจะน้อยละ FC นะ เพิ่งไปได้สถิติมาใหม่ เนาะก็เลย เปลี่ยนใจนิดนึง นะ FC เปลี่ยนใจนิดนึงทีนี้ พอมาแอดเปลี่ยนใจแล้วแอดก็ต้องมีตัวหลักตัวใหม่ มาแทน แป๊บหนึ่ง FC มาแทน 130245 ก็4 1ตัว ตัวไหนอีก 4 1ตัว แอดลังเล อยากแท้ ลังเล แอดเอาแค่4ตัวเดียว FC นะ ส่วน FC ชอบตัวอื่นก็ว่ากันไป แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าด้วยนะ4นะ1เนี่ยที่แรกแอดชอบมากๆเลยนะแต่มาตอนหลังเนี่ย สูตรแอดนะทั้งหมดนะ1ไม่มานะ FC 1ไม่มา1มาน้อยมาก ทั้งสองสูตรเลย นะครับ แอดก็เลย เริ่ม มองว่า4นะครับ ทำมาเอางี้แล้วกันเอา4กับ0อ่ะเอาแอดมาร์คให้อย่างนี้ นะครับ4กับ0นะ4จะจับกันได้ แล้วก็4กับ3นะครับแต่เปอร์เซ็นต์4กับ0เนี่ยน่าจะสวยกว่า นะ FC ประมาณนี้ ขออภัยลังเลนิดหนึ่ง เอามาตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ต่อเทพไข่ให้โชค เทพไข่ให้โชคงวดที่ผ่านมา629นะครับ629 48 629 48เข้า8นะครับ ล่างเข้า9บนแอดมา9นะครับก็เข้าไป มาดูของใหม่5619ก็ไม่รีรอเรื่อง9นะ แอดมองละ9มาแรงเอาตามด้วย6แล้วกัน นะครับ9แล้วตามด้วย6แค่นี้นะ เริ่มไม่ลังเลแล้ว ประมาณนี้ นะครับ6996งามอยู่นะ FC นะครับหรือจะเป็น6116ก็ได้นะแต่ว่าที่แรกก็เด่นมากเลย1แอดมองต่างกันแรกพอมาทำสูตร เริ่มจะครบ1ไม่มา FC แต่ก็ไม่รู้นะมาได้ทั้งหมดแหละสูตรแอดจะมาแค่ตัวสองตัวแต่1อาจจะมาก็ได้นะครับแต่ FC ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแอดเท่านั้นนะครับ เอามาดูต่อทั้งนี้พ่อใหญ่ให้โชคมาแล้วงวดนี้ นะครับเดือนละครั้งเหมือนกันมาอย่างงวดที่แล้วไม่มาเห็นไหม เนี่ยนะครับ มาเดือนละครั้งเช่นกันพ่อใหญ่ให้โชคนะครับ กุมารทองโชคลาภ เห็นไหมครับแอดทำลูกศรไว้ ถ้าไม่เชื่อไปดูย้อนหลังได้เลยนะ FC ไปดูย้อนหลังได้เลยแอดทำลูกศรอย่างนี้ไว้ นะครับ ก็อย่างว่าแหละนะครับ มันแอดไม่ได้เอาไปซื้อก็เหมือนกับ ทำไว้เปล่าๆเนาะ เอาประมาณนี้นะครับแอดมองไปที่9แต่ว่า อย่าทิ้ง2992แอดบอกงั้นนะครับอาจจะมาทั้ง2ตัวแล้วก็มาจริง นะครับงวดนี้ ส่วนงวด ใหม่นะครับ9กับ3แอดก็ยังมอง9เหมือนเดิมนะครับส่วน3นี่ เปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาแบบ9229หรือเปล่านะ FC ชอบก็จัดไป ส่วนตรงนี้นะครับพ่อใหญ่ให้โชคแอดเอา9นะครับ9 9อะไรเอ่ย9ตัวเดียวเลย FC 9ตัวเดียวนะครับ9ตัวเดียวเลย <coughs> ประมาณนี้ นะดูด้านในกันครับ ด้านในกันเกือบถึงแล้ว FC ที่รอคอยตัวเลขไม่น่าจะมาเลขดับ รอแป๊บหนึ่งเกือบถึงแล้วนะครับ นี่มาดูของเก่าก่อน นะครับ นี่ต้องพับละไม่พับไม่ได้ ต้องพับละ อันนี้ครับ นี่ ออก6 2 9นะครับ แล้วก็48นะ นี่แอดมาร์ก4 5 7ก็เข้า4นะครับเข้า2เขาบอกหลักร้อยแต่แอดมองเป็น10หน่วยนะครับทั้งบนและล่าง ก็ประมาณนี้ส่วนชุดนะครับ9248แอดไปมา9496นะ FC มา92นะ48ไม่ได้มาร์กมาตรงๆเลยนี่ เข้าดีอยู่ FC นะครับ เข้าดีอยู่ครับ เข้าดีอยู่ ตามนี้เลย มาดูอทักษิณนะครับมาร์ก9496นะมา84 48อันนี้9229ด้วย ดูไม่ทั่วถึงนี่ นะครับ ก็โอเค ส่วนออมสินนะครับแอดมาร์ก467ก็ยังเข้า4ตัวหนึ่ง6เข้าหลักร้อย2ไม่ได้มาร์กมา ก็มา2กับ4วันนี้เหมือนเดิมตัวเดิมนะครับเอามาดู นี่ เด่นหลักร้อยนะครับแอดมองเป็น10หน่วยด้วยนะครับหลักร้อยก็ได้10หน่วยก็ได้ นะ6มาได้ทั้งร้อย10หน่วย6นะครับ แล้วก็9ประมาณนี้ ส่วนชุดนี่ครับ นี่เลย9669 9669อะไรก็ ประมาณนี้ ชุดเดียว นะครับ ตรงนี้อทักษิณเอา9669อีกครับ ชุดเดียวเช่นกัน เอามาดูออมสินนะครับ4 9นะครับ เบื้องบนนี้จะมา9449เนาะ เอา96แล้วก็9449ด้วย นะประมาณนี้ นะครับ ส่วน8ในสูตรแอดมาแรงนะครับแต่แอดไม่ชอบ FC ชอบจัดเลยนะครับ8สูตรแอดมาแรงมาก แต่แอดไม่ชอบนะ ความชอบแต่ละบุคคลว่ากันไป แต่8มาแรงมากนะครับสูตรแอด เอาไปต่อครับ นี่ถึงละนะครับ เลขดับเลขไม่น่าจะมาแล้วก็เลขดูดีก็มีโชคเอาดูดีก็มีโชคก่อน แอดก็ลืมของเก่า เนาะ ทำไมลืม ลืมบ่อย แค่จะความแก่ <laughs> ความแก่มาเยือน ความจำเริ่มเลอะเลือน ได้หน้าลืมหลัง นะครับ เอามาดูดูดีก็มีโชคงวดที่ผ่านมา6 2 9นะครับ ล่าง48มาร์ค7 4 9เข้า2ตัวนะครับ เข้า9บนเข้า4ล่าง8ไม่ได้มาร์ค แอดก็บอกในคลิปนะครับว่า8ก็ชอบแต่นี่3ตัวแล้วไง เหลือไว้ FC บ้างว่างั้น ออก48เลยนะครับ เด่น5ตัวเข้าซะ3แม่นมากดูดีก็มีโชคแม่นใน FC นะครับ ส่วนเลขไม่น่าจะมาเดี๋ยวไปดูทีหลังเอามาดูเลข ดูดีก็มีโชคงวด นี่ก่อน นะ งวดใหม่16 กุมภาพันธ์ ให้เด่น90216ก็ ไม่ลังเลที่จะ9แล้วก็6นะครับ9แล้วก็6ประมาณนี้ สองตัวมากแค่2ตัวนะ FC ชอบตัวไหนก็ว่ากันไป แต่แอดปักแค่9กับ6เลยนะครับชอบ9 6มากจริงๆ9119ก็สวยนะ FC 6116ก็สวย6006 90009สวยหมดนะครับหรือแม้แต่9229นะแต่นี่ออกเขาออกแล้วไง นะครับ เขาออกแล้วแอดก็เลยตัด9229ออกไป นะครับ เอามาถึงสักทีหนึ่งที่ FC รอคอย นะครับ นี่คือทั้งหมดเลยที่เป็นเลขดับ เลขไม่น่าจะมาที่ FC รอคอยกันของใหม่ ก่อนอื่นก็มาชมของเก่าก่อนนะครับ ชมของเก่าก่อน ขอขัดจังหวะ FC นิดเดียว อันนี้คือของเก่านะ ออก 6 2 9 4 8นี่ FC หลุดนะ FC 8มาเต็มๆเลยนี่ หลักหน่วยเห็นไหม แอดก็ไม่ได้ มีหลุด ก็เกือบบ่อยนะครับเกือบบ่อย นะครับ อันนี้เนี่ย2ไม่น่ามาเนี่ยก็หลุดอีกเห็นไหม FC เพราะนั่นก็อย่าไปปักอะไรมากมายนะครับ บอก FC ว่างี้ นะครับอย่าไปมองอะไรมากมาย เพราะว่าหลุดให้เห็นเนี่ยทั้งล่างทั้งบนเลยเห็นไหม หลักสิบบนไม่น่ามา2ไม่มี2ก็บอกไม่มี มาเต็มเต็ม ล่างก็บอกใต้ใต้ก็ล่างเนี่ยหน่วยไม่มี8มาเต็มเต็มเลยเห็นไหม นะครับเพราะงั้นก็บอก FC ว่าก็อย่าไปเชื่ออะไรมากแอดไม่ค่อยสนับสนุนเลขดับเลขไม่น่าจะมานะครับแต่ FC อยากดูอยากชมก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยดับเยอะแยะมากมาย นะครับ มีไหม92 48โอเครอดโอ้อันนี้เยี่ยมนะครับ ส่วนตรงนี้รอด ส่วนตรงนี้ไม่รอดนะครับ ทั้งบนและล่างเลย อ่ะมาดูของใหม่กันนะครับ ของใหม่100ก็บอกไม่มี1 10อันนี้บนนะครับ เหนือ10ไม่มี3หน่วยไม่มี9เขาว่างั้น นะครับ ส่วน ใต้10ไม่มี3หน่วยไม่มี4นะ ดังนั้นถ้าล่าง ว่าหน่วยมี4ก็เอา4อยู่หลัก10นะครับ สมมุติชอบ94ก็ เปลี่ยนเป็น49อะไรงั้นถ้า FC เชื่อว่าไม่มาตามนั้น แต่แอดมองว่าแอดไม่ค่อยจะสนับสนุนนะครับเนี่ยหลุดเห็นแล้วทั้งบนทั้งล่างเห็นไหม นะ ก็ประมาณนั้นแหละส่วน FC เชื่อเราก็ไปห้ามใครไม่ได้เนาะเอาดูไว้แล้วกันนะครับ เอาต่อมานะครับถ้าพิสูจน์ดับบนล่างนะครับเนี่ยตามนี้เลย มาดู เนี่ยตัวเนี้ย แอดชอบมากเลยจะบอก FC ว่า เนี่ยตัวนี้เนี่ยแอดชอบมากเลยเนี่ยจะบอก FC ว่า นะครับแต่ก็บอกว่าดับ ก็ดีเหมือนกันนะครับเราจะได้เบาลง นะแต่ก็ยังซื้ออยู่แต่เบาลง นะ FC อันนี้ตัวที่แอดชอบทั้งนั้นเลย นะครับ ทีนี้พอเขาบอกว่าไม่นาน ดับก็บอกดับเลยนะดับบนดับล่าง แอดก็เลยดีเหมือนกันจะได้เบาๆนะครับ ส่วนตรงนี้โอเค ไม่มาอยู่แล้วทั้ง0 0กับ9เนี่ยมายากมากๆนะครับ อ้าว ประมาณนี้ มาท้ายสุดเลย นะครับ สุดท้ายท้ายสุด นี่คือ ท้าพิสูจน์นะครับงวดที่ผ่านมา เข้านะครับ เนี่ย แต่ศูนย์หลุดนะครับแอดมาร์ก0กับ9 9มา แต่ไม่ได้มาร์กมา เข้า2ตัวนะครับ แอดมาร์ก2เข้า1นะครับศูนย์หลุดมาร์ก0เลยหลุด ไม่มี นะครับตามนี้ เอาของใหม่ครับของใหม่ นี่0179ก็9อยู่แล้ว ตัวเดียวด้วยนะครับส่วน7 FC ชอบก็จัดไปประมาณนี้ นะครับ แอดมองว่า9มาแน่ๆนะครับ9มาแน่ๆอยากจะเชียร์ให้วิ่งลูดด้วยซ้ำไม่รู้บนหรือล่างได้ตอนท้ายๆค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ว่า9จะมาบนหรือมาแล้วมาล่างแต่แอดมองไปทางล่างนะ FC 9เนี่ยทำมานะครับ แอดมองไปทางล่าง นะครับ เอาเรียบร้อยให้ FC แคปไปได้เวลาพอดีนะ สาม สอง หนึ่ง ต่อครับด้านหน้า สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค จงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ รอดพ้นจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม